โหนั่งตากแดดทำไมเอากู <laughs> ไปขโมยว่ากู โอ้ยแดดออกแล้ว ไม่ใช่ทุเรียนมันเละ แต่นก กระจิบนี่ถ้ามันสุกเยอะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะ ตอนซื้อรู้สึกว่าเคาะมันหลวมๆแล้วหลวมมากก็เลย แต่ก็อยากกินเนาะอยากชิม ก็เลยซื้อ เปรี้ยวปาก <laughs> นั่งกินตากแดดอร่อยมาก แดดฝนเพิ่งตกใหม่ๆจะไม่ร้อนมาก จะเย็นๆนั่งกินทุเรียนดู เขาขายทุเรียน <laughs> รถขายทุเรียนก็จอดอยู่ข้างหน้าเราก็ดูเขาขายกัน แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย